นั่งลงนั่งลง
อีกรอบยากแกงเนาะ
โอเค
อยากแกงพี่
เออ สังเกตเวลาเวลาเราเวลาพวกเราพูดเร็วๆปุ๊บเนี่ยมันจะ เออเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะถ้าถ้ายิ่งพูดเร็วเรายิ่งต้องใช้พวกเนี้ยเยอะๆอ๋ออ๋ออ๋อร้องเร็วร้องเร็วๆหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้มาเล่นเกมเอา ทายท่ากันดีกว่า
อ่า
ทายท่า จะมีจะมีเอ่อให้จับคู่แล้วคู่เนี้ยเขาจะไปหาคำมา แล้วให้พวกเราทาย เขาจะทำท่า ทายคำ
สมมติลองลองสมมติได้ไหม
เหมือนใบ้คำ
เหมือนใบ้คำเช่น
สองคนนี้ทำด้วยกัน
สองคนนี้ทำด้วยกัน เอ่อ
แบบสมมติลำโพงไอ้คนนึงก็ลำคนนึงก็ เนี้ย
อะไรแล้วแต่อันเนี้ยแล้วแต่คิดเอาเองเลยเข็นเช่นเข็นครกขึ้นภูเขาคนนึงอาจจะเป็นครกอีกคนนึงก็เข็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หรือตีสองหน้าอะไรอย่างเงี้ยตีสองหน้านั่งสองหน้าแล้วตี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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่แล้วแต่ต้องลอง create ดูแล้วทำท่าออกมาแล้วให้เพื่อนทายให้ได้ จับคู่ แหมใกล้ตัวกันทั้งนั้นเลย อ่า อ่าโอเคไปปรึกษากันว่าจะทำท่าอะไรจะด้วยคำอะไร เป็นหนังเป็นจะเป็นหนังเป็นภาพยนตร์ เด็กๆคะเป็นจะเป็นภาพยนตร์เป็นเพลงหรือเป็นอะไรก็ได้คือออกมาปุ๊บเราต้องบอกเขาก่อนว่าเนี่ยคำคำนี้คือ ชื่อหนัง คำคำนี้คือชื่อเพลงคำคำนี้คือชื่อนู่นชื่อนี้ชื่อนั่นโอเค
สองคนนี้มีความสุขเนาะ หน้าเหมือนเครียด
อะไรดีวะ เออว่ะ เอาเอาเอาชื่อเพลง เฮ้ยเราคิดท่ายาก อันเลยน้ำขวดหนึ่งนะ ห้ามมีเสียง มีเสียงได้แต่ไม่ใช่เป็นเสียงแบบเสียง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 ที่ฟังรู้เรื่องอ่ะเช่น จักรยานอะไรอย่างเงี้ยพูดไม่ได้ต้องแบบเองงางงางอย่างเงี้ยได้
อะไรเนี่ย
ฮะ คิดตรงนี้ก็ได้ ไม่ได้ ใช้อุปกรณ์ได้เออ
คุณคะต้องต้องต้องเป็นท่าที่ต้องแบบเกี่ยวข้องกับทั้งสองคนไหมคะหรือว่าแบบท่าเดียวกันด้วยกันทั้งสองคน
อะไรนะคะ
ต้องเป็นท่าที่เกี่ยว
มันดูง่ายอ่ะมันดูง่ายมาก
ด้วยกันหรือว่าเป็นท่าเดียวกันแต่ว่าทั้งสองคนพร้อมกัน
เป็นเกี่ยวกันแล้วแต่ ยังไงก็ได้ใช้อุปกรณ์ได้ ได้แล้วนะ
มีท่าอื่นเราเกมท่าอื่นมีท่าอะไรบ้าง ก็แบบ
สีสี
เขาสื่อเขาสื่อถึงกันได้ ได้แล้ว โอเค ได้แล้ว
อันหน้าเฉย อันหน้าเฉย
ชื่อเพลงอะคิดออกเพลงอะไร มันมันเล่นแล้วมันจะ ฮาเลยนะ
เอาเหรอเอาเหรอ งั้นเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวเราเดินมาด้วยกัน แล้วต่างต่างคนต่างหันหลัง
ทำไง
ซ้ายหันหลังมาหันหลัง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 ชนกัน
แล้ว
แล้วซ้ายก็หันมา
แล้วผมหันมา
เสร็จไหม
แล้ว
ห้ามขำมา โอเค
คิดได้ไง
พอไหมเสร็จนะ
สองสามสี่ห้า
อ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อ่ะเสร็จแล้วใครเสร็จแล้วมานั่งฝั่งนี้ นั่งฝั่งนี้ เออ อะไรนะคะ เข้าง่ายอะไร
อะไร
ถ้าเขาทายออกง่ายแสดงว่า เรา present ดีเปล่า เรา present ชัด อ่ะใครคู่แรก ใครอยากได้คู่แรกเหรอวะ
ต้องบอกเขาไหมเขาเป็นเพลงหรือเป็นอะไร
ใช่ใช่ต้องบอกก่อนว่านี่ชื่อเพลงหรือ
เป็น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 เพลง
เป็นเพลงแสดงว่าเป็นชื่อเพลงนะดูดีนะ
ไม่ใช่ชื่อเพลงหรือเปล่าไม่รู้ว่าเป็นเพลง
เอายัง
โอเค
โอเค
หนึ่งสอง ใช่แล้วก็ท่าที่สอง
ท่าที่สอง อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
ให้อ่ะ ท่าที่สี่
อะไรนะ อะไรนะ
กาย
เพลงเพลงเพลงอะไรนะ
อีแก้วปิ้งไก่ค่ะ
ลอง อ่ะลองตอนนี้ลองลองให้เขาลองให้เขายังไม่ได้บอกว่าถ้าหนึ่งถ้าสองถ้าสามลองทำไปเลยไม่ต้องบอกอ่ะ สาม ยืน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 อ่ะยืนอย่างงี้ก็ได้
หนึ่งสองสาม
โอเคต่อค่ะ อัปเปะ ต่อค่ะ มาเลย เจ๊
กรุ๊ปสุดท้ายครับกรุ๊ปอ้น
อ่าไป
ไป โอ้ ไม่เอาไว้ไม่อยากทำคนเดียว
บ๊ายบาย
โอเคเป็นชื่อหนังนะคะทำอย่างรวดเร็ว
กวน ฮะ ก่อนเหรอ ได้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  นะเป็นชื่อหนังนะ
เพื่อนกูรักมึงว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นอน
ดูดีๆดูดีๆดูดี
นอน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 
ๆตั้งเสียง
อ่ะดูดู
เป็นอะไรอ่ะ
เพลงคืออะไรคะพี่
เธอลอยนวล
เป็นประโยคค่ะเป็นประโยคเป็นประโยค เอาใหม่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 
เราเราสวย
สวยสวยแล้ว
เลิศยิง
สองสองคนสองคน
เย้
ง่ายปะ
เย้
อะไรอะไรเย่เนี่ยมันแปลอะไรมันคืออะไร
ก็ดีใจค่ะ
ฮะ มันคือคำว่าอะไร
เราสวยกันสองคน
เราสองคน
เป๊ะเป๊ะ
ปะ
เอาดูคนนี้ก่อน
เป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไร เป็นอะไรพี่ที่ไหน
เป็นชื่อเพลงครับ
ล็อกไหมแน่เลย
ไม่แทงข้างหลัง
ลอยแทงข้างหลังไม่แทง นอนนอน กวนมึนโงย
เป็นอะไรอ่ะไม่เห็นบอกเลย
ราศี ราศี
ราศี
ตัวแรกใช่ไหม
ทำไม
ง่ายไป
ไม่ได้
ชื่อหนังชื่อหนังนะ
เอาโอ้
ชื่อหนังอะไร
จบเลยจบเลย
เริ่ม
แกนอนนะ
เริ่ม อ๋อยังไม่เสร็จเลย ยังไม่จบเลย ถูกต้อง เป็นสุภาษิต
น่าคิดเหรอเมื่อกี้
ทำตามหลังคุณ
เช้าไหนครับแล้ว
ไม่ไม่ทำเลยไม่ทันจะทายเลย ไม่ทันจะทำเลยได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวรีบนอนเกินอ่ะง่วงหรือเปล่าเนี่ย เขายังไม่ได้ทำอะไรนอนลงแล้ว
หัวใจอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะเป็นชื่อเพลง
อะไรอะไร
อะไรของเพลงอ่ะ
เป็นอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นชื่อเพลงชื่อหนัง
เป็น เป็นเครื่องดื่ม ดัชมิล ปอปอแคนเซิล
นมนมเปรี้ยวนมเปรี้ยวบีนม
เอาใหม่ไหม
บีนม
เพิ่งคิดจากเมื่อกี้เลย เอาใหม่ ดูทุกอย่างดูทุกท่านะ สองสาม
วิ่งแข่ง
แลคตาซอยไม่
ผิด
ไม่เป็นเป็นเป็นอะไร
วิ่งเป็นชื่อเป็นชื่อของชื่อนมอ๋อเป็นเป็นชื่อไอ้นี่ป่ะชื่อที่เขาพูดกันอะ ใช่ไหมที่ตอนนั้นเราไปเนี่ย
ไม่ใช่ มีคนทายถูกอะครับ
อะไรบ้างอะไร
อ่ะ ไวตามิว
ไวตามิลครับ
แมิว
แอ
ไวตามิว ไม่มีคู่
อ๋อลืม อะไรอีกเราดูก่อน
ตำรวจลูกหลาน
เป็นเป็นหนังเป็นหนังเป็นหนัง
ไอทีมันจะรู้เรื่องไหม
เป็นหนังเอาดูสภาพเขาสิเขาเป็นอะไรล่ะ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ เอาเอาแว่นให้เอาแว่นให้เขาใส่เลย เอาแว่นให้เขาใส่
มะม่วงเดิน
ไม่ไม่เด็กเปิดเฉลยดีกว่าเด็กโคง
เด็กโคง
ตาย
เด็กโคง อุ้ยตายแล้วแม่คุณเอ้ยอ่ะเอางี้ <coughs> อีกเกมหนึ่งมานั่งวงกลมเหมือนเดิม
ไอ้แก่ ทีมทีมไวเลต นั่งวงกลมครับ
นั่งวงกลม เอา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 จะนั่งทับหัวเพื่อนแล้วเอา
มีทุกแบบเลย
อ่ะ